สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในบูธชุมแพโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ วันนี้เราจะไม่ รีวิวปั๊มน้ำนะฮะเราจะมาสาธิตการใช้ แอร์นะฮะแอร์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้จะใช้ 4 แผ่นนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ลองต่อนะครับ ต่อสายลงมานะครับ เราจะใช้กับแอร์นะฮะ ลองดูนะครับ ตัวนี้ยังเปิดอยู่นะฮะ run อยู่นะครับ ลองฟังเสียงแอร์ทำงานนะครับ ได้ยินไหมฮะแอร์ทำงานอยู่นะครับ สายเราก็ต่อเข้านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ด้านใน เราเปิดเข้าไปด้านใน นะครับ โอเคครับผม นี่เราจะใช้แบตเตอรี่2ลูกนะฮะ2ลูกใช้ อินเวอร์เตอร์ 2,000 วัตต์นะครับ 2,000 วัตต์นะฮะแล้วก็จะใช้ charger ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น 50 แอมป์นะครับ นะฮะหรือแอร์ทำงานได้ยินเสียงอินเวอร์เตอร์ไหมฮะ นะครับนี่เขา run อยู่นะฮะ อีกสักพักหนึ่งก็คงจะปิดนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นระบบ pure sine wave นะฮะซึ่งถ้าทำงานหนัก พัดลมจะระบายความร้อนจะทำงานนะครับ ตัวนี้แอร์ทำงานแล้วนะฮะเย็นแล้วนะครับผมนะฮะต้องฟังเสียงแอร์นะฮะ อันนี้เย็นมากเลยนะครับ นะฮะขณะนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงนะฮะบ่ายโมง 13 นาทีนะครับ โอ้เย็นมากครับผม นี่แอร์ทำงานนะครับนะฮะ โอเคครับผมนะฮะชัดเจนนะครับชุมแพโซล่าเซลล์นะครับ 086-593-4008 นะครับ สนใจจะชมงานยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับผมเปิดทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับผมนะครับก็จะมีสูบน้ำมีแอร์มีรถด้วยนะครับ นะฮะรถพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับผมนะฮะเป็นรถแชมป์พิกอัพนะฮะแล้วก็ต่อนะครับต่อตรงเลยนะฮะผ่าน แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่อยู่ประมาณ2ลูกนะครับก็ใช้งานได้นะครับผมหรือจะใช้หรือว่าจะใช้กับ ร่วมกับ เครื่องยนต์นะครับซึ่งใช้กับน้ำมันก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมจะต่อตรงผ่าน แบตเตอรี่นะครับต่อเข้ากับมอเตอร์นะฮะแล้วก็ตัวชุด control มอเตอร์นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมนะฮะ086นะครับ086 086-593-4008 นะครับกับชุมแพโซล่าเซลล์นะครับตั้งอยู่ที่นะครับ ก่อนถึงโลตัสชุมแพนะครับผม